วันนี้ก็จะมารีวิว ซื้อแบตเตอรี่มาจาก Shopee แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะ สำหรับใครที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วแบตเสื่อม ก็ซื้อมาจากใน Shopee Lazada ก็วิธีการง่ายๆเลยก็ช่วยกันประหยัดไปเนาะถ้าเราสามารถประหยัดได้ แต่ถ้าจะใครไม่สะดวกก็ไปเปลี่ยนที่ร้านค้า เขาก็จะมีอุปกรณ์มาตามนี้นะเอาไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์กัน เรามาเปิดรถก่อน นี่ เปิดรถมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยแบตเตอรี่ เรามาเปลี่ยนกันก็ขั้วบวกขั้วลบก็ดูตามนี้เลย นี่แกะอันนี้ออกก่อนนะครับ จริงๆขีดมาหน่อยก็ดีนะว่ามันซื้อมาเดือนไหนปีไหน เขาก็จะให้มันน็อตมากับตัวล็อกด้านล่าง เรามาดูวิธีการทำก็ใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นขั้วลบ นี่ขั้วบวกขั้วบวกก็สีแดง ขั้วบวกก็สีแดง อันนี้น็อตมาดูน็อตนะ นี่มาดูน็อตน็อตเขาก็จะให้มาเป็นตัวล็อกข้างล่างกับตัวน็อตข้างบน น็อตข้างล่างเราก็ใส่ยัดเข้าไปนี้มองเห็นไหม นี่ใส่เข้าไปข้างใต้ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใต้ แล้วก็เอาน็อตเนี่ยไข เพื่อให้ตัวล็อกด้านในมันดึงขึ้นมานะอันนี้เป็นขั้วลบเนาะ ขั้วลบของผมก็หักไปซะละ ก็เอาอันนี้วางอย่างนี้นะครับ ได้ไหมเอ่ย แล้วก็ไขควงไข นี่จริงๆมันต้อง นี่ไขเสร็จแล้วก็แน่นละข้างนี้ ข้างนี้ก็แน่นละ นี่เราก็มาไขข้างนี้กันต่อ นี่ครับเอาน็อตใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ยัดเข้าไป มันก็จะไปล็อกกับตัวที่เราเสียบไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็ไขอย่างนี้นะครับ ไขให้แน่น แน่นสองข้างแล้วเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูว่าได้ไหม เพราะรถคันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้ว ขั้วบวกเราก็ปิดไว้หน่อย เรียบร้อยปิดฝา สมมติว่าเราปิดแล้วกันนะโอเคมาลองสตาร์ทกัน จะได้ไหม ลองดูนะครับ ติดเลยนะครับ แค่นี้ก็ไปหาซื้อกันดูนะครับ เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ราคาถูก Shopee เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ไปหาซื้อกันเอานะครับเอามาดูอีกทีสินี่อยู่ตรงนี้นะลืม หาซื้อกันเอานะครับนี่แบตเตอรี่นี่นะครับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ